สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพิจิกทุกทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PKIM ห้าหกสาม Channel นะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลัง นับตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพิจิก หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับโชคชะตาวาสนาของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ เอาล่ะตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมเป็นต้นไปค่ะ ในที่สุดแล้วดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณก็หยุดถอยหลังนะคะ แล้วก็กลับมาโคจรเดินหน้าได้สักที ส่งผลให้ชะตาชีวิตของคุณจากนี้ต่อไป จะขยับเคลื่อนตัวไปข้างหน้าได้ แต่ว่าในข้อเสียก็คือนะคะ ดาวประจำตัวของคุณยังโคจรอยู่ในภพมรณะนะคะยังไงเนาะ สิบห้า วันที่เหลือนี้ ตัวของชาวพิจิกเองนะคะ ก็จะต้องระวังเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ ความเจ็บป่วย รวมไปถึงอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นภายในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยกันด้วยนะคะ หรือสำหรับบางคนนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกับชีวิตนะคะ หลายคนก็จะมีความขี้เกียจนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวในเดือนเมษายนเดือนหน้า ดาวอังคารก็จะย้ายราศีค่ะ ส่งผลนะคะ ทำให้เมษายนชีวิตของคุณจะมีสิ่งที่น่าสนใจเพิ่มขึ้น และเดือนหน้าก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับการที่จะได้เดินทางมากขึ้นนะคะ จะมีอะไรให้ทำมากกว่าในช่วงนี้นะคะเอาล่ะ ข้อควรระวังอีกประการของชาวพิจิกก็มีนะคะ เนื่องเพราะว่าดาวพุธจะถอยหลังเนาะกลับเข้าไปอยู่ในราศีกุมกันอีกครั้ง ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ชาวพิจิกหลายคนจะประสบปัญหานะคะ เกี่ยวกับบ้านรถที่อยู่อาศัย ข้าวของเครื่องใช้บางอย่างที่คุณจะต้องใช้เป็นประจำนะคะเครื่องมือเครื่องใช้เกี่ยวกับการทำงานนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะพังจะเสียหายหรือในหลายคนนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดข้อขัดแย้ง จะมีปากเสียงกับคนในครอบครัวอยู่บ่อยๆก็ได้ อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับสิ่งที่โดดเด่นหนุนดวงชะตาของชาวพิจิกในช่วงนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเนาะการชุมนุมการรวมตัวกันของดวงดาวในราศีมีนนะคะซึ่งก็จะเป็นภพปุตตะในดวงชะตาคุณ ปุตตะก็คือสิ่งใหม่นะคะ คือการเริ่มต้น ส่งผลให้ชาวพิจิกช่วงนี้นะคะ จะมีความยินดีเกิดขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ข้าวของชิ้นใหม่ๆมาครอบครอง ซึ่งก็มักจะเป็นของสวยงามของมีค่าราคาแพง และก็ด้วยมาตรฐานความเป็นมหาอุดของดาวศุกร์ก็จะส่งผลดีนะคะ ทำให้ชาวพิจิกยังมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้เงินจะได้โชคแบบฟลุกๆเข้ามาค่อนข้างบ่อย บางคนก็จะโชคดีเกี่ยวกับการงานการค้าขาย บางท่านก็มีโอกาสเนาะจะได้มรดกได้ทรัพย์สินบางอย่างจากครอบครัว ยิ่งดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะคะ ในตอนนี้ก็กลับมาโคจรเดินหน้าได้ในภพปัตตนิก็ยิ่งจะช่วยหนุนนะคะ ทำให้การเงินโชคลาภของชาวพิจิกนะคะ จากนี้ไปจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคมนั้น ถือว่าจะมีความโดดเด่นกว่าใครนะคะ เรียกว่ามีเกณฑ์จะสมหวังในเรื่องของรายได้และผลประโยชน์นะคะ หลายคนก็จะได้รับสิ่งของใหม่ๆ หรือจะได้รับสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตจึงถือว่าจะเป็นโอกาสที่ดีของคุณนะคะ เกี่ยวกับการเริ่มต้นการทำอะไรใหม่ๆ บางคนก็อาจจะได้ย้ายงานเปลี่ยนงานนะคะ ย้ายบ้านเปลี่ยนรถ หรือถ้าหากคุณเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ก็ถือว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้ บุตรหลานบริวารนะคะ จะนำพาความภาคภูมิใจมาให้กับคุณนะคะ ดวงการงานตั้งแต่ สิบสี่ มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานของชาวพิจิกจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะ แล้วก็จะมีมาตรฐานเป็นอุจจาวิลาสก็แปลว่าดวงการงานของคุณกำลังจะค่อยๆฟื้นตัว และจะพุ่งขึ้นสูงนะคะ ในช่วงหลังวันสงกรานต์ดังนั้นใครที่ทำธุรกิจเป็นคนค้าขาย ถือว่าครึ่งเดือนจากนี้ไปนะคะ มันอาจจะมีความวุ่นวายเข้ามาบ้าง หลังจากที่เหมือนมันจะนิ่งนิ่งเงียบเงียบซบเซามานาน จากนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่คุณจะมีอะไรให้ทำมากขึ้น จะค้าขายดีมากขึ้นนะคะ หรือคนที่กำลังหางานสมัครงานก็ถือว่าช่วงนี้ไปจนถึงสงกรานต์นะคะ คุณมีโอกาสจะได้งานใหม่ หรือว่าจะได้เริ่มต้นลงทุนทดลองทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มากขึ้น คนเป็นเจ้านายนะคะ ก็จะได้ลูกน้องเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระการงาน แต่ถ้าหากคุณเป็นลูกน้องถือว่าช่วงนี้ผู้ใหญ่เจ้านายจะพึ่งพาได้ ต้องบอกเลยนะคะช่วงนี้ดวงการงานของคุณค่อนข้างโดดเด่นนะคะแต่ถ้าหากมันจะติดขัดอาจจะเป็นเพราะตัวเรารู้สึกขี้เกียจนะคะจะไม่ค่อยกระตือรือร้นหรือไม่ค่อยอยากจะทำงานสักเท่าไหร่ซะมากกว่านะคะ ดวงการเงินดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวพิจิกนะคะครึ่งเดือนนี้ก็โคจรเดินหน้าได้แบบเต็มกำลังและก็ยังจะมีแรงหนุนจากดาวศุกร์ที่โยกหลังด้วยจึงส่งผลให้เงินทองสภาพคล่องของชาวพิจิกนะคะมีนาเมษาจะยังหมุนได้หาได้ไม่ลำบากค่ะพ่อค้าแม่ขายก็มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนเข้ามาอาจจะมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะคนที่ทำธุรกิจถ้าอยากจะขยับขยายก็ถือว่าจะไม่มีความติดขัดและก็ยังจะมีโชคดีนะคะจะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลืออีกต่างหากแต่ก็ต้องยอมรับเช่นกันนะคะว่าเงินทองผลประโยชน์ที่ได้มาในช่วงนี้อาจจะรักษาไม่ค่อยอยู่นะคะเพราะตัวคุณก็มีเกณฑ์ที่ภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะบางทีก็ต้องเอาเงินไปแก้ไขปัญหาในชีวิตนะคะเอาเอาไปใช้จ่ายภายในครอบครัวนะคะทำให้คุณเองก็อาจจะไม่ได้มีเงินที่จะให้เก็บให้ออมมากนักนะคะและในบางคนค่ะชาวพิจิกคุณจะได้เงินทองของมีค่าจากหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาอาจจะได้เงินจากแฟนนะคะได้ของขวัญของฝากจากคนรักในช่วงนี้ก็ได้อย่างไรก็ตามนะคะ ดาวพระเกศดาวเทพเทวดาก็ยังจะโคจรให้ลาภให้ผลกับชาวพิจิกเนาะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนั่นก็แปลว่าคุณยังเป็นลัคนาราศีที่มีเกณฑ์ที่ดีนะคะในเรื่องของลาภผลลาภลอยหรือจะได้เงินได้โชคแบบไม่คาดฝันการไหว้พระขอพรหรือพยายามหมั่นทำบุญสร้างกุศลก็ยิ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสนะคะให้คุณได้รับโชครับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ ดวงความรักดาวศุกร์ดาวคู่ครองของชาวพิจิกก็ยังโคจรอยู่ในราศีธาตุน้ำนะคะก็ทำให้บรรยากาศความรักของคุณนะคะยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะเป็นช่วงที่ต่างฝ่ายต่างก็มีความเข้าอกเข้าใจเห็นใจซึ่งกันและกันคนที่มีคู่ก็มีโอกาสจะได้เงินได้โชคจากแฟนนะคะบางทีคนรักก็จะพาไปเที่ยวนะคะไปกินของอร่อยๆด้วยกันก็ได้ส่วนคนโสดนะคะดาวศุกร์ที่เป็นมหาอุดนั้นก็จะช่วยหนุนให้คุณดูดีมีเสน่ห์และก็มีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นพูดคุยกับใครสักคนอย่างไรก็ตามค่ะดาวศุกร์จะโคจรถอยหลังนะคะดังนั้นใครที่ยังคิดถึงคนเก่าๆนะคะยังคิดถึงคนในอดีตก็เป็นโอกาสที่คุณจะได้รีเทิร์นจะได้กลับไปคบกันใหม่หรือว่าจะได้คืนดีกันในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ดวงสุขภาพก็เอาละค่ะชาวพิจิกยังไงช่วงนี้แม่หมอก็ขอให้คุณจงระวังนะคะอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในที่อาจจะเกิดขึ้นภายในบ้านเรือนนะคะดังนั้นเนาะใครที่จะไปป่ายปีนขึ้นที่สูงนะคะเดินขึ้นลงบันไดนะคะก็ขอให้คุณเดินช้าๆระมัดระวังอย่าเร่งรีบเพราะมันมีโอกาสที่คุณจะพลาดตกลงมาหรือว่าจะลื่นล้มได้นะคะส่วนในเรื่องของความป่วยไข้ไม่สบายช่วงนี้ก็ถือว่าคุณมีเกณฑ์จะเจ็บป่วยเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะอาจจะเป็นไข้เป็นหวัดจะไอจะจามหรือว่าจะแพ้ฝุ่นแพ้ลมได้ง่ายประมาณนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้เนาะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานกันด้วยนะคะ หรือหากท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นนะคะ ก็สามารถที่จะสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM ห้าหกสาม Channel ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ